ขอเสียงกองเชียร์ตำบลนาพรุค่ะ โอ้ย ตำบลนาพรุนะคะ อ่าเชิญเลยค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
ตลาดมีชีวิต
เสียงปรบมือให้กับนาพรุสลาตันค่ะ
ใกล้ชิดพระศาสนา สูงค่าคุณธรรม เลิศล้ำสามัคคี วิถีชุมชน รวมพลโคกหนองนา สวัสดีจ้า พบกับความบันเทิง ความสวยงาม อัตลักษณ์พี่น้องชาวอำเภอพระพรหมกับทีมรำวงนาพรุสลาตัน นำทีมโดย ดาวเต้นแห่งตำบลนาพรุ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ และให้กำลังใจ ทีมรำวงเวียนครกตำบลนาพรุได้ณบัดนี้
น้ำลือเหือง เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นช่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องท่มซ้ำกษัตริย์ มากวัดมากสิ้น ครอบสิ้นกุงกู
มาเลยค่ะคอยน้องได้ต้องโดดเชิญจ้า รถยนต์กอไก่รอเรือเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเลื่อนเลื่อนรถด่วนนะคะกอไก่รอเรือเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะสจวาสนานำเลยนำเลย เชิญค่ะเชิญ พี่น้องประชาชนขึ้นเวทีเลยจ้า มา ให้คึกคักกันนะคะสจจูเชิญค่ะ สจแก้วสจคุณชมส้มแช่นะคะท่าสาราก็มา ขึ้นไปเลยค่ะนายกเจี๊ยบขึ้นไปเลย ไปเลยค่ะขึ้นไปคุยกับนายกเลยน้องเลยลูกไปขึ้นไปเลย
อายุต่างโรคโชคความรักกันและทุกคนและก็จะฝากไมตรีรำวงวันนี้และสุขี
เข่งปักเข่งปักเข่งปัก
เรามาสุขใจหรือไทยหรือรักชื่นชมรักผม
เฮ้ย เฮ้ย ใครหุงข้าว
ให้ใครกิน
ให้แม่กับพ่อ
ไม่ได้ร้องนานลืมไปหมดแล้ว เอาเอวอยู่ไหนล่ะคะเอวอยู่ไหน
มาอยู่ต่างโลกโชว์ความรักกันและทุกคนแล้วก็จะฝากไมตรีระบบปีนี้สุขีรื่นรม เรามาสุขใจหรือไทยหรือผมรักชื่นชมรักผมสุขใจ ต้อนไว้ ไม่เอาแล้ว พอก่อนไหมมาต้อนแล้ว
เลิกตอนได้แล้วเดี๋ยวเดินตามเอง
หมูแพงต้อนไว้ก่อน
แล้วแต่
รำวงกันต่อครับ โลโลรอบนี้เรามองในจังหวัดระบงกับพวกเราเมฆลาเมืองก่อนเรียนเชิญครับเรียนเชิญ มันเพียงตายต้นโดนที่นั่งใต้โบสถ์อยู่เคียงกูโน ลำควายไว้ริมน้องนั่งเรียนกับน้องตรงนั้นประจำตรงนั้นไม่มีนั่งเลยพาท้องน้ำมานั่งใต้โคนลมพัดใจเพื่อนโอ้ใจเพื่อนโอ้ ที่โลกน้องลายไม่ให้ตกใจ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
รักเอ่ยเคยวานแววน้องลืมเสียแล้วเคยหอมประจำฝนตกมาพรำพรำจุงควายมาลำห้าไม้สามใบ ไม่รู้น้องไปไหนตรุษจีนปีใหม่น้องยังไม่มา
ตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาเลยค่ะ
ควายเดินให้เล่นยา พี่นั่งน้ำตาไหลตายต้นโน
มามา
บุญใหญ่วัดปีนี้ไม่รู้คนนี้ลบบานไม่น้องต้นโดนที่ริมน้องมันยังคอยน้องมานั่งใต้โพนถ้าหากไม้ตาวานพี่จะเอาควานไปโคนต้นโดนไก่เตือนที่เคยพบ วันนี้ไม่รู้ยังอยู่เลย รักเอ่ยเคยวานแววน้องลืมเสียแล้วเคยหอมประจำฝนตกมาพรำพรำจุงควายมาลำห้าไม้สามใบ ไม่รู้น้องไปไหนตรุษจีนปีใหม่น้องยังไม่มาควายเดินให้เล่นยา พี่นั่งน้ำตาไหลใต้ต้นโน บุญใหญ่วัดปีนี้ไม่รู้คนนี้ลบบานไม่น้องต้นโดนที่ริมน้องมันยังคอยน้องมานั่งใต้โคนถ้าหากไม้ตาวานพี่จะเอาควานไปโคนต้นโดนไก่เตือนที่เคยพบ วันนี้ไม่รู้ยังอยู่เลย
ขอเสียงปรบมือให้กับนาพรุสลาตัน จากตำบลนาพรุค่ะ เรียนเชิญท่านสจวาสนาวิมลทรงนะคะสจเขตอำเภอพระพรหมเป็นผู้มอบรางวัลนะคะให้กับ รำวงเวียนครกของตำบลนาพรุค่ะ เชิญค่ะเชิญท่านสจเป็นผู้แทนนะคะ ยืนตรงกลางได้เลยค่ะจะได้สวยนะคะ มีท่านนายกเจี๊ยบก็มาร่วมบันทึกภาพถ่ายภาพกันด้วยนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลนาพรุค่ะ บันทึกภาพถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์ตามใจแม่ๆนะคะ
คิวต่อไปเป็นอะไรนะ นาสารขอสลับ
แล้ววันนี้เรามีรำวงเวียนครกวงชัยมนตรีมามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยขอบคุณท่านสจค่ะ